สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะย้อนไปไกลถึงปาวริกัมพวัน ใกล้ๆเมืองนาลันทาสมัยพุทธกาลนู่นเลย
ค่ะ บรรยากาศตอนนั้นคือพระพุทธเจ้าท่านประทับอยู่ที่นั่นนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็ไม่ไกลกันเท่าไหร่ ก็มีนิครนถนาฏบุตร หรือที่เรารู้จักกันในนาม มหาวีระ
อือหือศาสดาองค์สำคัญของเชน
ครับ ท่านก็พักอยู่กับสาวกเยอะแยะเลย
ค่ะ
ทีนี้ประเด็นหลักๆ ที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือความเห็นต่างทางปรัชญาที่เข้มข้นมากๆเลย ระหว่างสองศาสดา
เรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ
เรื่องน้ำหนักของบาปหรือกรรมนะครับ คือทางนิครนถ์เขาจะเรียกว่า ทันทะสามอย่าง กายทัณฑ์ วจีทัณฑ์ มโนทัณฑ์
อ๋อ ทันทะ
ส่วนทางพุทธเราก็จะคุ้นกับคำว่ากรรมสามอย่าง กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม คำถามสำคัญคือ อะไรมันมีโทษหนักกว่ากันแน่ ระหว่างทำทางกาย ทางวาจา หรือทางใจ
ใช่ค่ะ เรื่องราวทั้งหมดนี้มาจากอุปาลิวาทสูตรนะคะ ตัวละครหลักๆ ก็จะมีทีฆตัปปสีนิครนถ์ซึ่งเป็นสาวกของมหาวีระ
ครับ
แล้วก็มีอุบาลีคฤหบดี อันนี้เป็นเศรษฐีเลยนะคะ เลื่อมใสในมหาวีระมากๆ
อ๋อ เป็นผู้สนับสนุนหลักว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็มีตัวมหาวีระเอง แล้วก็แน่นอนคือพระพุทธเจ้า
เป้าหมายที่เราจะมาสำรวจกันวันนี้ก็คือ ตามรอยบทสนทนาสำคัญครั้งนี้แหละครับ ที่มันพลิกชีวิตพลิกความเชื่อของอุบาลีคฤหบดีไปเลย
จากสาวกตัวยงของนิครนถะกลายมาเป็นพุทธมามกะ
ใช่ครับ อะไรทำให้เปลี่ยนไปได้ขนาดนั้น น่าสนใจมาก มาลองดูกันครับ
คือเรื่องมันเริ่มจากทีฆตปสีเนี่ยนะคะ ได้ไปคุยกับพระพุทธเจ้าก่อน พระองค์ก็ตรัสถามเรื่องหลักทันทะของฝั่งนิครนถะนี่แหละ
ครับ
ถามว่ายังไงบ้างคะ
ทีฆตปัสสีก็ตอบไปตามที่อาจารย์สอนมาเลยค่ะ ว่ามี3ทาง แล้วที่สำคัญมากๆ คือกายทัณฑ์ หรือการกระทำทางกายเนี่ยมีโทษในการก่อบาปกรรมหนักที่สุด
อ้าวแต่พระพุทธเจ้ากลับมองต่างไปเลยนะครับ ตอนนั้นพระองค์ตรัสว่ายังไงคะ
พระองค์ก็ตรัสว่าทางพุทธก็มีกรรม3ทางเหมือนกัน กายวาจาใจ แต่กลับทรงชี้ว่ามโนกรรมหรือเจตนาทางใจต่างหาก ที่มีโทษแรงสุดโห อันนี้น่าสนใจเพราะมันจะสวนทางกับความรู้สึกทั่วไปนิดหน่อย ที่เรามักจะมองว่าการกระทำทางกายมันเห็นชัดๆ น่าจะแรงกว่า
ใช่ค่ะ พอทีฆตปัสสีได้ฟังแบบนั้น ก็นำเรื่องนี้กลับไปเล่าให้นิครนถนาฏบุตรฟัง
แล้วทางนั้นว่าไงครับ ยอมรับไหม
ยังเลยค่ะ นิครนถนาฏบุตรพอได้ฟังก็ยังยืนยันคำสอนเดิมเป๊ะๆเลย แล้วก็ยังชมทีฆตปัสสีว่าตอบได้ดีถูกต้องแล้ว
ครับ
จังหวะนั้นเอง อุบาลีคฤหบดีที่นั่งฟังอยู่ด้วย ก็เกิดความรู้สึกแบบว่าฮึกเหิมมั่นใจในคำสอนอาจารย์มาก
อือฮึ
ก็เลยอาสาจะไปโต้วาทะกับพระพุทธเจ้าด้วยตัวเองเลย
โอ้โห กล้ามาก
ค่ะ ถึงก็ประกาศเลยนะคะว่าจะไปฉุดกระชากลากถูวาทะของพระพุทธเจ้าให้ได้ แบบเหมือนคนลากแกะหรือไม่ก็เหมือนคนซักผ้าที่ขยี้ผ้าแรงๆในน้ำอะไรแบบนั้นเลย
โอ้โห ใช้คำเปรียบเทียบซะเห็นภาพเลยนะครับ มั่นใจสุดๆ จริงๆ ทั้งที่ทีฆตบัสสีก็พยายามห้ามแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ห้ามถึง 3 ครั้งเลยเพราะรู้กิตติศัพท์ของพระพุทธเจ้าดี กลัวว่าอุบาลีจะไปแล้วโดนเปลี่ยนใจซะเอง
แต่ทางนิครนถนาฏบุตรกลับสนับสนุน
สนับสนุนเต็มที่เลยค่ะ เชื่อมั่นในตัวอุบาลีมากๆ คิดว่ามีแต่พระพุทธเจ้าเท่านั้นแหละที่จะเปลี่ยนใจมาเป็นสาวกของอุบาลี
คิดไปคนละทางเลยนะครับ สุดท้ายอุบาลีก็เลยไปพบพระพุทธเจ้า
ค่ะ แต่พอได้ไปสนทนากันจริง ๆ นะคะ พระพุทธเจ้าทรงใช้อุปมาอุปไมยแล้วก็เหตุผลที่แยบคายมากๆเลย
ครับ ท่านชี้ประเด็นยังไงครับ
เพื่อจะชี้ให้เห็นว่าเจตนาหรือมโนกรรมเนี่ยมันสำคัญกว่ากายกรรมยังไง เช่น ท่านยกเรื่องนิครันที่ป่วยหนัก ใกล้ตายอยากดื่มน้ำเย็นจัดๆแต่ถูกห้ามไว้
ครับผม
ถ้าเกิดตายไปตอนนั้น โดยที่ใจยังผูกพันกับความอยากดื่มน้ำเย็นอยู่มากๆเนี่ย ก็ย่อมจะไปเกิดในภพภูมิที่ไม่ดี เพราะจิตสุดท้ายมันเศร้าหมอง
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือแม้กายไม่ได้ทำแต่ใจมันคิดมันอยากไปแล้ว
ใช่ค่ะ หรืออีกตัวอย่างคือการเดินไปเหยียบมดปลวกตายโดยไม่ได้ตั้งใจ อันนี้โทษมันจะน้อยกว่า การที่เรามีเจตนา มีใจคิดจะไปทำร้ายสัตว์ แม้จะเป็นตัวเล็กๆก็ตาม
อือหือ
พระองค์ก็เลยชี้ว่ากรรมที่เกิดจากเจตนา ซึ่งก็คือมโนทันตามศัพท์ของทางนิครันนั่นแหละค่ะ มีโทษหนักกว่า
โห มีอุปมาเรื่องพลังจิตด้วยนี่ครับ ที่ว่าคนคนเดียวถ้ามีฤทธิ์ทางใจ คิดร้ายขึ้นมาเนี่ย สามารถทำลายเมืองนาลันทาทั้งเมืองให้ราบไปเลยก็ได้
ใช่ค่ะ เทียบกับคน 50 คน เอาแรงกายมาทำลาย ยังทำไม่ได้เท่าความคิดของคนคนเดียวเลย
โห แรงมาก หรือเรื่องป่าทันทกีที่ร้างไปเลย เพราะโดนฤาษีสาปแช่งด้วยอำนาจจิต
ค่ะ แค่ความคิดก็มีพลังทำลายล้างมหาศาลขนาดนั้น พออุบาลีได้ฟังอุปมาเหล่านี้เข้าไป ก็เริ่มเห็นแย้งในคำพูดเดิมๆของตัวเองแล้ว
แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญคือตอนไหนครับ
ก็คือตอนที่อุบาลียอมรับด้วยเหตุผลนะคะ แล้วก็ประกาศตนขอเป็นอุบาสกถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะ
พระพุทธเจ้ารับเลยไหมครับ
จุดนี้น่าประทับใจมากค่ะ คือพระพุทธเจ้ากลับยังไม่ได้รับทันที แต่ทรงเตือนสติก่อน ให้อุบาลีกลับไปไตร่ตรองให้ดีๆ ให้รอบคอบก่อน
อ้าวทำไมล่ะครับ
เพราะว่าอุบาลีเป็นบุคคลสำคัญ เป็นที่รู้จัก การเปลี่ยนความเชื่อมันเป็นเรื่องใหญ่ ควรจะทำด้วยปัญญาจริง ๆ ไม่ใช่ด้วยอารมณ์ชั่ววูบหรือครอบแพ้วาทะ
โอ้โห ยิ่งทำให้ดูน่าเลื่อมใสขึ้นไปอีกนะครับ เลยครับ เอาละครับ สรุปแล้ว แก่นสำคัญที่เราขุดเจอจากการคุยกันวันนี้คืออะไรครับ ดูเหมือนจะเป็นการพลิกมุมมองครั้งใหญ่เลยนะ
ใช่ค่ะ
จากเดิมที่อาจจะเน้นการกระทำภายนอกที่จับต้องได้ง่าย ๆ มาเป็นการให้ความสำคัญกับพลังที่อยู่ข้างใน คือพลังของเจตนาในใจ
อืม
ซึ่งมองไม่เห็น แต่กลับเป็นตัวกำหนดผลกรรมที่แท้จริง
เหมือนเป็นการปฏิวัติทางความคิดในยุคนั้นเลยนะคะ
ถูกต้องเลยครับ แล้วถ้ามองในภาพใหญ่ ๆ นะครับ นี่คือบทเรียนเรื่องความสำคัญของการใช้ปัญญาพิจารณา คือไม่ยึดติดกับความเชื่อเดิมๆแบบไม่ลืมหูลืมตา
ค่ะ
ต้องกล้าตั้งคำถาม
ใช่ค่ะ ต้องกล้าตั้งคำถามแล้วก็เป็นการเข้าใจพลังของเจตนาว่ามันเหมือนเป็นเข็มทิศนำทางชีวิต แล้วก็กำหนดผลลัพธ์ที่จะตามมาด้วย อุบาลีเปลี่ยนใจนี่ไม่ใช่เพราะแพ้โวหารนะคะ
แต่เพราะเหตุผลจริง
ค่ะ เพราะเหตุผลและอุปมาต่างๆ ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงทำให้ท่านเห็นความจริงด้วยปัญญาของท่านเอง
ๆ น่าคิดต่อยอดไปอีกนะครับว่า หลักการที่ว่าเจตนาสำคัญกว่าการกระทำภายนอกเนี่ย ถ้าเราลองดึงออกมาจากบริบทศาสนามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเรา
อือหือ
มันอาจจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองการกระทำต่างๆ การประเมินสถานการณ์ หรือแม้กระทั่งการตัดสินคนรอบข้างในยุคปัจจุบันนี้ไปได้ยังไงบ้าง
น่าสนใจมากค่ะ
นะครับ ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจให้เราได้เก็บไปครุ่นคิดกันต่อนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ